สวัสดีครับผมพบกันกับรายการ Aqualife Channel กันอีกครั้งครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ฟาร์มกุ้งครับผมของพี่หมอเจี๊ยบนะครับนายสัตวแพทย์สุวรรณยิ้มเจริญนั่นเองนะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับเราจะไม่ได้มานำเสนอในเรื่องของการเทคนิคหรือรายละเอียดในการเลี้ยงของพี่หมอนะครับผมแต่ว่าเราจะนำเสนอในเรื่องของตัวแลกเปลี่ยนแนวคิดทัศนคติในการเลี้ยงกุ้งว่าพี่หมอมีเขามีหลักปฏิบัติอย่างไรครับผมถึงสามารถเลี้ยงกุ้งได้ มาตลอดเลยครับผมเลี้ยงกุ้งได้เรื่อยๆ มีกุ้งจับมีกำไรตลอดแล้วขยายฟาร์มเรื่อยๆนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแลกเปลี่ยนทัศนคติกับพี่หมอเจี๊ยบกันนะครับถึงกับ ในส่วนที่ว่าทำไมเราถึงไม่สามารถทำผลผลิตกุ้งได้หรือว่าเลี้ยงไม่ประสบความสำเร็จนะครับผมข้อมูลจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยครับ
AQUA BIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ครับตอนนี้ผมก็อยู่กับทาง นายสัตวแพทย์สุวรรณยิ้มเจริญหรือพี่หมอเจี๊ยบของเรานะครับซึ่งก็หลายๆท่านก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับผมแต่วันนี้เราไม่ได้มาคุยถึงเรื่องระบบการเลี้ยงของพี่หมอแต่เราอยากจะมาคุยในเรื่องของการแลกเปลี่ยนทัศนคติเรื่องของการเลี้ยงกุ้งอย่างไรให้ สามารถอยู่ในอาชีพนี้ได้ในสภาวะการที่เรามีความเสี่ยงสูงแล้วก็การแข่งขันสูงมากๆเลยในปัจจุบันครับสวัสดีครับพี่หมอครับ
อ่าสวัสดีครับอุ้ยสวัสดีครับ
ยินดีมากเลยเราไม่ได้คุยกันนานมากแต่ว่าก็ได้เจอพี่หมอ
ห้าห้าหกปีประมาณนั้นใช่ใช่ห้าหกปี
ในงานสัมมนาใช่ครับผม แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนคือ การเลี้ยงกุ้งของพี่หมอเนี่ยได้มีการอ่ะอย่างที่เราเริ่มก็คือระบบชำแต่ว่า
อืม อืมอืม
เราก็จะมีการปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆ
อ่าปรับเปลี่ยนแล้วก็จริงๆว่าจะว่าเปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยนคือฟาร์มที่ทำระบบเดิมก็ยังเป็นระบบเดิมแต่ถ้าฟาร์มใหม่อะ
ครับ
ก็จะเป็นระบบใหม่เข้ามาก็ก็ เอ่อของพี่คือหลักการก็คือว่าจะไม่ค่อยไปแบบปรับเปลี่ยนกับฟาร์มที่มันเลี้ยงได้อยู่แล้ว
อืม
ฟาร์มไหนที่เลี้ยงได้ปล่อยเขาเลี้ยงไปเหมือนเดิมแต่พอถ้าเรามีฟาร์มใหม่เราก็จะมองเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาแล้วก็เอาไปลงในฟาร์มใหม่ๆนั้น
ครับ อืมครับผม
อืมแต่แต่หลักการเดิมคือกุ้งต้องผ่านระบบการชำมาแล้วแล้วค่อยมาปล่อย
ครับ ก็อย่างที่ทราบคือตอนนั้นที่เราเราเจอวิกฤต อี เอ็ม เอส
ครับครับครับ
ปัจจุบันก็คือเราเจอในเรื่องของทั้ง อี เอช พี ด้วยขี้ขาวด้วย
อืม
อี เอ็ม เอส ด้วยตัวแดงดวงขาวคือเอาง่ายๆคือโรคทั้งหมดเราเจอทุกโรค
เนี่ยเดี๋ยว เจอทุกโรคอะปาร์ตี้โลก
ปาร์ตี้โรค
อืมปาร์ตี้โลก
แล้วพื้นที่ที่เราเลี้ยงอยู่ตรงนี้ก็เป็นแหล่ง
แต่เป็น
ชุกชุมเลย
เอ่อเขาเขาเขาเรียก เขาเรียกเป็นเอ่อเขตความเลี้ยงหนาแน่นสูง
อืม
คือไม่ได้ปล่อยหนาแน่นนะมีเกษตร
โลกนั้น
โรคหนาแน่นสูง
ออกสตาร์เลยนะรวมดาราเลย
เออ ลงตรงกันเออใช่
แต่ว่าคือของฟาร์มพี่หมอก็เราก็ยังเลี้ยงปกติแล้วก็
ก็เลี้ยงเลี้ยงได้เลี้ยงสม่ำเสมอ
สม่ำเสมอมีการอ่ามีการปล่อยกุ้งเรื่อยๆแล้วก็มีการขยายฟาร์มตามอัตเขาเรียกว่าตามศักยภาพของเรา
อ่า ใช่ขยายฟาร์มโดยโดยหลักการคือหนึ่งเราต้องหลักการที่ยึดเป็นหลักแรก ต้องไม่มีหนี้สิน
อืม
คือคนที่จะเลี้ยงกุ้งเนี่ยเราจะมองเขาเลยว่าคนคนนี้เลี้ยงกุ้ง วิธีการแบบนี้ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอ่ะมีอยู่สามข้อ
ครับ
หนึ่งต้องเลี้ยงกุ้งได้ นะสองสม่ำเสมอ สามคุณไม่มีหนี้สิน
อืม
ตราบใดถ้าคุณมีสามองค์ประกอบนี้นะนั่นไม่ว่าคุณจะเลี้ยงวิธีไหน ไม่ว่าคุณจะเลี้ยงรูปแบบอะไร ไม่ว่าหลักการคุณจะเป็นไงนั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง
ครับ อันเนี้ยคือเขาเรียกว่าเป็นหัวใจสำคัญ
นะ
แต่ในเรื่องของรายละเอียดอะพี่หมอ คือปัญหาที่เราเจอกันในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
เกษตรกรหรือเพื่อนที่ในอยู่วงการเลี้ยงกุ้งของเราเนี่ย
อืม
เกิดปัญหาว่าเดี๋ยวก็เลี้ยงอ่ะขอบนี้บางทีเลี้ยงได้
เลี้ยงได้
แต่ไปแต่ไปขอบหนึ่งเลี้ยงไม่ได้
โอ้
หรือว่าเลี้ยง
สะดุดไป
ตรงเนี้ยครับพี่หมอมันเกิดจากมันเกิดจากปัญหาอะไรครับตรงเนี้ย
อ่า คือ องค์ประกอบของการเลี้ยงมันมันหลากหลายเรื่องของลูกกุ้งคือหัวใจ คุณต้องมีวิธีคัดเลือกที่มันถูกต้องนะสองก็คือ เอาง่ายๆคุณต้องรู้จักฟาร์มคุณก่อน
ครับ
รู้จักสิ่งแวดล้อมที่ที่เราเป็นนะ อ่าเมื่อคุณได้ลูกกุ้งมาแล้วคุณต้องรู้ว่าคุณใช้อาหารอะไร
อืม
อ่า อาหารอุ้ยเชื่อไหม อุ้ยใช้อาหารคนละยี่ห้อกันเนี่ย เมื่อคุณลงไปในบ่อเนี่ย กลุ่มแบคทีเรียที่เกิดขึ้นในบ่อก็ต่างกันนะ
เกิดจากองค์ประกอบของอาหารแต่แต่ละยี่แต่ละบริษัทแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ถูก ถูกคือยกตัวอย่างเช่น บางบริษัทใช้ กากถั่วเหลือง บางบริษัทใช้กากถั่วเหลืองหมักบางบริษัทใช้แป้งสาลี เป็นตัวองค์ประกอบหลักในการเข้าเม็ด
ครับ
นะนั้น พวกนี้เมื่อลงไปสู่ในบ่อเนี่ยมันจะสร้างกลุ่มเขาเรียก community ของแบคทีเรียที่แตกต่างกัน
อืม
ฉะนั้นเราเราเราจะต้องรู้ว่า อาหารที่เรากินเนี่ย มันมันเป็นอาหารที่ที่มีองค์ประกอบพวกนี้คืออะไร นะแล้วมันจะมันจะส่งผลไปถึงว่าเราเลือกใช้กลุ่มจุลินทรีย์กลุ่มไหนพี่ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณใช้อาหารที่เป็นกากถั่วเหลือง เม็ดอาหารนะที่เป็นกากถั่วเหลืองหรือกากถั่วเหลืองหมักคุณต้องใช้กลุ่ม Bacillus subtilis อ่า Licheniformis
ครับ
อ่า สองถ้าคุณใช้กลุ่มที่เป็นแป้ง แป้งสาลีเนี่ยแหละแป้งอะไรเนี่ยที่หมักที่เป็นตัวเข้าเข้าเม็ดเป็นหลักเนี่ย คุณต้องใช้กลุ่ม lactic acid
ครับ
lactobacillus
แลคโตบาซิลัส
เป็น main
ครับ
ทำไมต้องเป็นแบบนั้นเพราะว่า อาหารที่ กุ้งเนี่ยมันต้องการเอนไซม์ในการย่อยในเอนไซม์พวกนี้มันอยู่กับแบคทีเรียอยู่กับจุลินทรีย์เมื่อกุ้งเมื่อเราจำเป็นจะต้องผสมจุลินทรีย์ที่ถูกต้องที่เหมาะสมกับอาหาร ที่เราเอาเข้าไป
อืม
เพื่อให้กุ้งกินพอกุ้งกินเสร็จปุ๊บ จุลินทรีย์พวกนี้เขาจะอยู่เกาะอยู่ในผนังทางเดินลำไส้อยู่ในตับอยู่ในอะไรเขาจะช่วยผลิตเอนไซม์ในการย่อยแล้วก็ช่วยในการย่อย
อืม
นั้นถ้าเราทำอย่างนี้ได้ถูกต้องเนี่ยการเกิดขี้ขาวเราจะหายลงไป แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ครับ
นี่เกษตรกรส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องใช้กลุ่มจุลินทรีย์กลุ่มไหนไงเพราะว่ามีมีใครก็มาโฆษณาว่านี่ใช้ไม่เป็นขี้ขาวแต่จริงๆแล้วมันต้องดูที่โครงสร้างอาหารเป็นหลัก
ครับ ที่พี่หมออธิพูดมาเมื่อกี้หมายความว่าการเลี้ยงกุ้งณปัจจุบันมันต้องอยู่บนพื้นฐานของวิชาการและวิทยาศาสตร์
ต้องวิทยาศาสตร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือที่ที่ที่ฟาร์มเราเราเรา เราเรา ทำแบบ มีผลผลิตออกแบบสม่ำเสมอแล้วเราค่อนข้างนิ่งเนี่ยเรายืนอยู่บนหลักของวิทยาศาสตร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในในทุกๆเดือนเราจะรันงานทดลองอยู่ตลอดเวลาขึ้นอยู่กับว่างานทดลองนั้นจะเป็นงานทดลองของบริษัทไหน ของอะไรอะไรเขาจะมารันที่นั้นแต่แต่ละเดือนเราจะมีข้อมูลมา back up ของเราตลอดเวลาแล้วงานทดลองเรามันมันมันเป็นงานทดลองที่เราเราทำสเกลเล็กๆแต่ว่ามีประโยชน์กับฟาร์มเรา
อืม อืม
ดังนั้นพอมันได้ผลมาปุ๊บเราก็ขยายสเกล อาจจะทดลองฟาร์มนี้แบบนี้ฟาร์มนี้แบบนี้แล้วฟาร์มไหนผลผลิตที่มันได้ดีกว่าเราก็เหมือนกับจุลินทรีย์เนี่ยเราก็จะทดลองอยู่เรื่อย
อืม
แล้วก็เราก็เลือกหาอะไรที่มันเหมาะสม
ครับ แต่ สิ่งที่ทุกวันนี้เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งบ้านเรากำลังหลงทางพี่หมอมองว่าเราหลงทางกับอะไรบ้างครับผมอ่ะเริ่มแรกเลยอาจจะเรื่องของ อ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบการอนุบาลหรือการชำหรือว่าในเรื่องของการใช้จุลินทรีย์ตรงเนี้ยอยากให้พี่หมออ่าลงรายละเอียดตรงนี้เล็กน้อยครับผม
อืม คือจะบอกว่าหลงทางก็อาจจะแบบว่ายังจับทางไม่ถูก
อ่ายังจับทางไม่ถูก
จับทางไม่ถูกเมื่อทำไมขอบนี้เลี้ยงได้ดีทำไมอีกขอบนึง เลี้ยงไม่ได้หรืออะไรเงี้ยจริงๆแล้วแต่ละรอบของการผลิตเนี่ยมันมันมันมี สิ่งแวดล้อมมากำหนด
ครับ
นี่สิ่งพอสิ่งแวดล้อมมาเป็นตัวแปรเนี่ยมันเลยทำให้เอ่อความนิ่งอ่ะมันไม่มียกตัวอย่างเช่นอย่างเนี้ยหน้าอันนี้เข้าหน้าร้อน ใช่ไหมหน้าร้อนปุ๊บมันก็จะ การใช้จุลินทรีย์ มันก็จะแตกต่างกับหน้าฝนแล้วก็หน้าหนาว
อืม
อ่านั้นเกษตรกรก็จะไม่เข้าใจว่าเอ่อจะเลี้ยงกุ้งที่ผ่านหน้าร้อนเนี่ยจะเลี้ยงยังไง
อืม
นะอย่างอย่างเช่นแถวเนี้ยพอหน้าร้อนปุ๊บอ่าความเค็มสูง วี บี โอ อี เอ็ม เอส มา
ครับ
อ่า วี โอ พารามาอะไรมาเป็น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 เมนนั้นพออย่างเงี้ยปุ๊บเราต้องปล่อยกุ้งหนาแน่นเท่าไหร่
อืม
อย่างพี่ ฤดูร้อนเนี่ยปล่อยแค่ประมาณ แปดหมื่น ถึงแสนตัวต่อไร่ อ่าฤดูฝน เราก็ปล่อยเพิ่มมาหน่อยนึงอาจจะเป็นแสนสองถึงแสนห้า ฤดูหนาวอาจจะแสนห้าขึ้นไป
อืม
มันจะแต่งกันบางคนบอกว่าเออฤดูหนาวทำไมคุณไม่ปล่อยบางเพื่อกุ้งกุ้งจะได้โต จริงๆแล้วกุ้งกำหนดอาการการเจริญเติบโตโดยอุณหภูมิ
ครับ
เราเลยต้องปล่อยหนาแน่นเพราะว่ายังไงปล่อยบางหรือปล่อยปล่อยหนาแน่นก็โตช้า ต้องเอาตันเขาว่า
ครับ
อย่างเงี้ยมันคือเราต้องแปรเปลี่ยนไงแม้กระทั่งการเลี้ยงยังต้องแปรเปลี่ยนตามรอบของของของสภาพภูมิอากาศ
อืม
นั้นเกษตรกรต้องต้องรู้ตรงนี้ก่อน
ครับ ครับ
สองต้องรู้ว่า เอ่อ สิ่งแวดล้อมเราเป็นยังไงก่อนนะสองรู้ว่า อาหาร
อืม
ที่เราใช้อาหาร บริษัทอะไรยี่ห้อไหน สามต้องรู้ จุลินทรีย์ที่เหมาะสม
ครับ
ในแต่ละฤดูกาลและในอาหารตรงนั้นด้วยนี่เนี่ยนี่คือสามหัวใจสำคัญ
ล แล้วมัน สาม สาม ป สามปัจจัยนี้มันเกี่ยวโยงกันหมดเลยนะ ใช่
เกี่ยวเกี่ยวโยงนี้หลักๆก็คือ ต้องค้นพบตัวเองให้ได้ก่อนนะแล้วแล้วแล้วสุดท้ายแล้วมันจะออกมาเป็น
ครับ
หลักวิชาการเองงั้นต้องยืนอยู่บนหลักหลักวิชาการเป็นอันดับหนึ่งก่อน
ครับ
เมื่อเราจะทำอะไรต้องต้องมีหลักวิทยาศาสตร์และหลักวิชาการก่อน
อืม
นะต้องยึดเป็นเป็นหลักเป็นเมน นะอย่างเช่นทำไมเราถึงต้องเลี้ยงกุ้งทำไมเราถึงต้องชำกุ้งก่อน
อืม อา ตรงนี้ครับ
เพราะว่า กุ้งปัจจุบันเนี่ยมันถูกถูกพัฒนาไปไปไกลมากกว่าอดีตแล้ว เกษตรกร ลองลองพี่ยกตัวอย่างง่ายๆนะ เราเลี้ยงกุ้งเนี่ย เราคนเลี้ยงกุ้งโดยทั่วไปนะเอาโดยทั่วไปปล่อยกุ้งตรงเขาปล่อยตรงปุ๊บเดือนแรกทำไง เดือนแรกก็ปล่อยให้ กุ้งหากินเอาเอง นะแล้วก็ให้อาหารบ้าง
ครับ
แล้วควบคุม มันผิดหลักการ กุ้งจะโตไม่โตอยู่ที่เดือนแรก จำไว้เลยกุ้งลูกกุ้งเนี่ยจะโตหรือไม่โตอยู่ที่เดือนแรก
อืม
ถ้าเดือนแรกเราเลี้ยงกุ้งเขาเราเลี้ยงเขาอย่างที่ดีและเหมาะสมนะครับเอ่อให้ ให้เขาเติบโตในสภาวะที่เราควบคุมได้ เราเราเสริมด้วยจุลินทรีย์เสริมด้วยอาหารเสริมทั้งหลายในเดือนแรกเนี่ย เมื่อโครงสร้างเขาเขาเขามา เขาจะมีความต้านทานต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ
อืม
ได้สูงกว่า กุ้งที่เราปล่อยไปตามธรรมชาติ แล้วให้เขาไปต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเขาเหมือนกับเราเอาเด็กอ่อนเนี่ยไปปล่อยในป่า
อืม ไม่มีภูมิ ยัง
ไม่มีภูมิคุ้มกันไม่มีอาหารเสริมที่แข็งแรงไม่มีอะไรเลยแทนแล้วเราเอาเอาเอาคนที่โตแล้วเขาเรียกจูเวนายอ่ะทุนคนที่
วัยรุ่น
กำลังกำลังแบบ กำลังเฟสอ่ะ
ครับ
เข้าไปปล่อย ความเขาเรียกว่าความความต้านทานต่อต่อ ต่อโลกหรือต่อสิ่งแวดล้อมมันแตกต่างกัน
ครับ
เนี่ยแหละคือหัวใจว่าทำไมถึงเกษตรกรควรจะต้องชำกุ้ง ถ้าคุณไม่ชำกุ้งเนี่ย คุณจะยืนอยู่บน เส้นทางเนี้ยอย่างยากลำบากไปเรื่อยๆอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างได้บ้างไม่ไม่ได้บ้างไปล้มลุกคลุกคลานไปเรื่อยแต่ถ้าคุณมีหลักหลักวิธีในการชำกุ้งแล้วเนี่ย มันจะการพัฒนาตัวเองจะเกิดอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าเมื่อเมื่อคุณเริ่มชำเป็นแล้วคุณจะรู้แกนมาแล้ว
อืม
แกนหลักแล้วแล้วแล้วเทคนิคการชำมันก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆอืม
ครับ ตรงเนี้ยครับผม พี่หมอหมายความว่าการชำกุ้งเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการเลี้ยงกุ้ง เขาเรียกว่า การเลี้ยงกุ้งรูปแบบปัจจุบัน
คือหัวใจ
หัวใจ
หัวใจ
เอางี้ถ้าเผื่อว่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะมีข้อโต้แย้งว่า อ้าว แล้วบางคนก็ปล่อยตรงก็ยัง ก็ ก็เลี้ยงได้ ตรงเนี้ยครับผม
อ่าก็ก็ความสม่ำเสมอ
แต่ว่าต้องมาวัดเรื่องที่ความสม่ำเสมอกันอีกทีนึงว่า
ใช่ใช่
เลี้ยงได้ต่อเนื่องไหม
ไม่ได้ความสม่ำเสมอเขาเขามีคือที่ฟาร์มก็กุ้งออกก็เกือบทุกอาทิตย์นะนะแล้วก็มีทุกเดือนในการจับ
ครับ อืม
แล้วก็มีความสม่ำเสมอเอ่อความเสียหายค่อนข้างต่ำ
ครับ
ค่อนข้างต่ำขี้ขาวเจอมั่งไหมเจอแต่รอบนี้ยังไม่เจอรอบนี้ปล่อยไปเกือบยี่สิบบ่อแล้วยังไม่ได้เจอ
อืม
รอบที่แล้วก็เจออยู่นิดๆหน่อยๆ
แต่เราสามารถที่ว่าเรา
อะไร
control อยู่
เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่
อ่าเอาอยู่ยังไง เดี๋ยวจะเป็น เดี๋ยวมันจะเป็นเชื่อมต่อกับในประเด็นถัดไป
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ ในส่วนของการชำ ตรงนี้คือมีความสำคัญและจำเป็น
จำเป็นเพราะว่าเราต้องสร้างโครงสร้างของกุ้งก่อนว่าให้ให้ให้ระบบย่อยอาหารเขามีมีจุลินทรีย์ที่เหมาะสม
ครับ
ต่อชนิดอาหารของเราเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าใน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 ร่างกายเราเนี่ยแหละไม่ต้องดูกุ้งในร่างกายเราเนี่ยเรากินอาหารอะไรเข้าไปก็แล้วแต่เนี่ยคนที่ย่อยอาหารแล้วเปลี่ยนแปลงเป็นแร่ธาตุสำคัญที่หรือโปรตีนต่างๆที่ให้เราได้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 ใช้ในการสร้างโครงสร้างของร่างกายเนี่ยคือจุลินทรีย์ที่อยู่ในระบบลำไส้ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสารอาหารเราได้มาจากโครงสร้างของจุลินทรีย์ที่อยู่ในระบบลำไส้
อืม
กุ้งไม่แตกต่างถ้าเราเลี้ยงกุ้งในแบบที่ว่าไม่มีจุลินทรีย์เลยเขาจะสูญเสียศักยภาพในการย่อยเขาอาจจะย่อยได้แต่เขาไม่เต็มศักยภาพ
ครับ
เมื่อเขาย่อยได้ไม่เต็มศักยภาพอาหารอาจจะมีตกค้าง
อืม
หรือบางส่วนที่ย่อยไม่หมด
ก็ ขี้ออกมา
อ่าจะขี้มาหรือบางครั้งอาจจะไม่ได้ขี้ก็ได้มันมันตกมันมันตกค้างอ่ะในในระบบร่างกายเนี่ย
ครับ
เขาก็จะเกิดสภาวะที่เรียกว่าอาหารไม่ย่อย
อืม
พออาหารไม่ย่อยใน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 ระบบ digestive เขาอะในระบบการย่อยอาหารเอ่อเขาก็จะเจอปัญหาในเรื่องของแบคทีเรียติดเชื้อ
ระบบการย่อย ครับ
นะถ้ากุ้งนั้นมี อี เอส พี อยู่ด้วยยิ่งทำให้การย่อยของเขาถูกสูญเสียกลับไปอีก
ครับ
นะแล้วก็เขาจะเจอเรื่องของ อี เอส พี เข้ามา
อืม ก็คือเป็นผลต่อเนื่องจากตรงนี้อีกที่ว่าทำให้เราเจอปัญหาจากโรคอีก จากเชื้ออีก
อ่าเจอโรคนั่นแหละเพราะฉะนั้นเราเราต้องสร้างกุ้งในเดือนแรกให้ให้ให้กุ้งในเดือนแรกแข็งแกร่งที่สุดให้กุ้งในเดือนแรกมีความพร้อมที่สุด
ครับ แล้วควรจะชำกี่วันหรือว่าเกณฑ์ในการที่ว่าชุชำกุ้งแล้วเนี่ยโอเคเกณฑ์ผ่านเนี่ยควรจะต้องประเมินจากอะไรพี่หมอครับ
อืม เอ่ ผ่าน ปกติที่ที่ฟาร์มเนี่ยพี่จะชำอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วัน ก็กุ้งประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ จริงๆเรา ศูนย์จุดห้า กรัมอ่ะ มันใช้ได้แล้วแหละ
ขึ้นไป
ขึ้นไปใช้ได้แหละแต่ที่ที่ฟาร์มจะใหญ่นิดนึงก็ประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า กรัม ก็ก็จะปล่อยกุ้งออกไป
ครับ
มันมันอยู่ที่ความชำนาญ ดีกว่า
ครับ
ความชำนาญของของแม้กระทั่งความหนาแน่นในการชำเนี่ย ก็อยู่ที่ความชำนาญเหมือนกัน นั้นอย่างคนที่ชำนาญแล้วอาจจะได้ถึง สามสี่พันตัวหรือ ห้าพัน ตัวต่อน้ำหนึ่งคิว
ครับ
แต่คนที่ไม่ชำนาญอาจจะได้แค่ หนึ่งพัน ตัวต่อน้ำหนึ่งคิว
อืม
ประมาณนี้
ครับ
นั่นก็ต้องดูที่ว่าเขาเขาชำนาญขนาดไหนแต่ที่ฟาร์มเราก็อยู่ประมาณสัก
อืม
สามพัน ตัวเฉลี่ยนะ สามพัน ตัวต่อคิว
ครับผม ก็ประมาณสัก หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า กรัม
อ่าประมาณนั้น
ให้กุ้งมีความแข็งแรงแล้วก็โต
ในหนึ่งคิวเนี่ยเราจะได้กุ้งมาอยู่ประมาณสี่กิโล
หนึ่ง คิว ก็คือประมาณ สี่ กิโล
สี่กิโลในกุ้งชำ
ครับผมอืม
เนี่ย
อันนี้คือโอเคละ เรื่องของการชำเป็นหัวใจสำคัญ ประ- ประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของอาหาร
อืม
ที่ใช้ และกับความสัมพันธ์ของอาหารที่ใช้กับกลุ่มจุลินทรีย์ที่ใช้ตรงเนี้ย
ใช่ ถูกอาหารเนี่ยคือหนึ่งพอเรารู้แล้วกุ้งชำเสร็จพอเราปล่อยออกมาเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าใช้อาหารอะไร อาหารยี่ห้อที่เราใช้ มีอะไรเป็นส่วนผสมเป็นแกน เช่น กากถั่วเหลืองกับปลาป่น อ่ากากถั่วเหลืองหมักกับปลาป่นแป้งสาลีกับปลาป่น แล้วนั้นก็เป็นตัว mix อาหารเสริมพวกอะมิโนตัวเอนไซม์ต่างๆที่ก็แล้วแต่บริษัทแต่ต่างบริษัทจะใส่เข้าไป แต่เราต้องรู้ก่อนว่าเราใช้ใช้อาหารยี่ห้อนี้แกนของมันคืออะไร
อืม
ยกตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้คุณใช้อาหารที่เป็นกากถั่วเหลืองเป็นแกน จุลินทรีย์ที่คุณจะต้องใช้เป็น main คือ Bacillus subtilis ทำไมถึงต้องเป็น Bacillus subtilis เพราะว่า Bacillus subtilis เนี่ย มันสามารถผลิตเอนไซม์คือสารช่วยย่อยในการย่อยกากถั่วเหลือง
อืม
ได้ ทำไมเราถึงรู้ อ่าอย่างนี้เคยกินถั่วเน่าไหมญี่ปุ่นนัตโตะอ่านัตโตะนัตโตะขึ้นชื่อว่ามันเป็น
นัตโตะนัตโตะ นัตโตะอ่าครับ
อาหารเสริมอันดับหนึ่งของคนญี่ปุ่น
ครับ
รู้ป่ะในนัตโตะใช้ จุลินทรีย์อะไร Bacillus subtilis
อืม
นั่นคือการย่อยถั่วเหลืองนัตโตะคือถั่วเหลืองแล้วก็
ครับ
แล้วมาทำเป็นถั่วเน่า เพราะว่าเขาคัดสรรมาแล้วว่าไอตัว subtilis เนี่ยมันสามารถย่อยโปรตีนจากถั่วได้ดีที่สุด
ครับ
อ่านี่นี่อันนี้คือหลักการข้อหนึ่ง คำว่าคำว่าแกนหลักก็คือเราใช้จุลินทรีย์ชนิดนี้ผสมในอาหาร นะ ส่วนลงบ่อก็แล้วแต่ความหลากหลายของของของบ่อนั่นว่าว่าว่าหลักการอีกทีนึงสองถ้าคุณใช้ อาหารที่มี แป้งสาลี
เป็นองค์ประกอบหลัก
เป็นองค์ประกอบหลักในการรวมเม็ด แล้วก็ปลาป่น คุณต้องใช้แลคโตบาซิลลัส
อืม
ทำไมต้องเป็นแลคโตบาซิลลัสกลุ่มแลคโตบาซิลลัสเนี่ยมันย่อยแป้งได้
ครับ
นะ เรากินสมมุติว่าเรายกตัวอย่างตัวเราเลย ถ้าเราไม่เคยกินนม เรากินนมเข้าไปพรุ่งนี้เราท้องเสีย
อืม เพราะเราไม่มีจุดแลคโตบาซิลลัสในการย่อยน้ำตาลแลคโตสในนม
ในลำไส้เลย อ่างั้นสิ่งหนึ่งคุณต้อง ถ้าไม่อยากท้องเสียคุณก็ค่อยกิน
ค่อยๆกินทีละนิด
ทีละนิด ทีละนิดทีละนิดเพราะให้ลำไส้มันสร้างแลคโตบาซิลลัสเข้ามากุ้งก็เหมือนกัน ถ้าองค์ประกอบของอาหารเราคือแป้งสาลี ซับติลิสย่อยไม่ได้
อันนั้นไปย่อยกากถั่วเหลืองหรือถั่วเหลืองแทนละ
ย่อยได้น้อยย่อยไม่ได้แต่แลคโตบาซิลลัสมันสายตรง มันย่อยได้
ย่อยน้ำตาลแลคโตส แล้วก็แป้งก็คือแป้งกับน้ำตาลคือกลุ่มเดียวกัน
ย่อมแป้งแป้งเป็นน้ำตาลก่อนอ่าแป้งเป็นน้ำตาลก่อนอ่าแล้วพอน้ำตาลแล้วก็ ร่างกายก็ดูดซึม
ครับ
แลคโตบาซิลลัสนั้น เราก็ต้องใช้ตัวแลคโตบาซิลลัสเป็น main ในการผสมอาหาร
อืม ในการผสม
อ่าพอลองคิดดูอาหาร อ่าถ้าถ้าเราใช้ยกตัวอย่าง ทำไมเราเป็นขี้ขาว เราอาหารเรากินเราเราเราเป็นเราเป็นแป้งเป็นหลักเลย แต่กินกินอาหารที่มีมีส่วนผสมของแป้งสาลีเป็นหลักแต่คุณใช้ซับติลิสผสมอาหารมาอะไร มันไม่มีประโยชน์
คนละฟังก์ชันกันในการย่อย
คนละฟังก์ชันมันไม่สามารถเนี่ยมันคือมันต้องรู้อ่ะมันเป็นวิทยาศาสตร์คืออย่างนี้มันเป็นพื้นฐานที่เราต้องรู้
ครับ อืม ตรงเนี้ยครับพี่หมอครับ เขาเรียกว่า อาจจะบอกว่าพวกเราเนี่ยไปโฟกัสผิดจุดหรือเปล่า ที่เราเกิดปัญหาเรื่องของ อี เอช พี พอ อี เอช พี ไปก็ขี้ขาว พอเราบอกว่า เอ้ย โฟกัสที่ว่า เป็นเพราะว่าอาหารมีกากถั่วเหลืองเยอะมีปลาป่นน้อย
ใช่คือ อาหารก็ผสมอะไรอ่ะ มันมันเป็นสูตรของแต่ละบริษัทเนี่ยเขาก็ทดลองมาเรียบร้อยหมดแล้วแหละ
อืม
เพียงแต่ว่าเกษตรกรเนี่ย ต้องมีความเข้าใจก่อน
ครับ
คุยคุยกับเซลล์ก็ได้ฝ่ายวิชาการก็ได้นั้นเซลล์ก็ควรจะรู้ ฝ่ายวิชาการบริษัทก็ควรจะรู้แล้วก็ได้ส่งเสริมและแนะนำได้อย่างถูกต้อง นั้นสิ่งพวกนี้ เราเราเราทำมาหมดแล้วเรามี paper ทำมาเป็นงานวิจัยมาเรียบร้อยหมดแล้วนี่ว่าเราทำทดลองในฟาร์มของเราเนี่ย บางครั้งก็พี่ก็ไปโพสต์ในเฟซแหละบอกว่าเออเราน้ำจากบ่อเรามานะเราเราเจอบาซิลัส ในบ่อในบ่อเนิร์ดเรานะกำลังสี่ นะในขณะที่จริงๆแล้วด้วยเลี้ยงกุ้งด้วยความหนาแน่นสูงๆแบบ สามสี่ พันตัวต่อคิวเนี่ย การคุม วิ บี โอ ยังยากเลย
ครับ แต่นี่ก็
แต่เราเจอบาซิลัสกำลังสี่
อืม
นั่นแสดงว่าเราเราใช้จุลินทรีย์ได้ถูกตัว
ครับ
ได้ถูกจุดนะแล้วลองคิดดูดิเราเลี้ยงกุ้งในในในที่ที่ในอ่างที่มีแต่บาซิลัสกำลังสามกำลังสี่ตลอดเวลาเนี่ย มันจะแข็งแรงไหม
ครับ
อ่านั้นเราเราเจอ
ไม่
Bacillus subtilis สูงเราเจอ Licheniformis สูงเราเจอ Megaterium เราเจอ lactic acid ด้วย
อืม
นั้นเราเราบางทีเราก็แต่ว่าอะไรตัว main อ่า subtilis เป็นตัว main
ครับ
อ่า
ตรงนี้คือเราก็ต้องตีโจทย์ให้ออกนะพี่หมอ
ตีออกตีตัว
ว่า ตรงเนี้ยเราใช้อาหารที่เป็นโครงสร้างอย่างเงี้ย เราใช้จุลินทรีย์ที่ถูกต้องไปในการย่อยสลายไปช่วยควบคุม และนี่ก็คือเขาเรียกว่าเป็น อาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะคุมเรื่องของขี้ขาวได้
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่หนึ่งมันมันต้องประกอบหนึ่งชำกุ้ง
ครับ
สองเลือกใช้จุลินทรีย์ให้เหมาะสมสาม อาหารกุ้งต้องไม่เหลือ เราก็เหมือนกับเราไปปรับ auto feed ทำให้กุ้งลอยเหมือนที่พี่เคยบอกว่าน่าจะสามปีแล้วมั้ง
ครับ
ที่ไปบรรยายทั้งตะวันออกทั้งทางใต้นี่เรียกว่าเทคนิคการปรับ auto feed แต่นี้ทุกคนก็รู้หมดแล้วล่ะหลายๆฟาร์มว่าทำไง
อืม
บีบรูอ่ะบีบรูของ auto feed ให้มันเล็กลงตามเบอร์ของอาหารนะแล้วก็เพื่อให้กุ้งมันลอยขึ้นมาพอกุ้งมันลอยกินขึ้นมาอาหารก็ไม่เหลือ
ครับ
นั่นก็คือหลักพอพอเรามีสามองค์เหมือนเราต่อจิ๊กซอว์ไง ต่อจิ๊กซอว์ทีละจิ๊กซอว์พอเราได้ครบทุกจิ๊กซอว์แล้วเราถึงว่าอ๋อการต่อสู้กับโรคอ่ะมันต้องใช้องค์ประกอบพวกนี้
อืม
สำคัญตั้งแต่การเตรียมบ่อเลย
ครับ
ยกตัวอย่างเดี๋ยวนี้เขาเตรียมบ่อกันไม่ถูกต้องไหม
อ่า ที่ว่าเราไปคอน ไปให้ความสำคัญเรื่องของตามดัน พี เอช สูงๆ เพื่อว่าจะทำกำจัดสปอร์
ถูก
อี เอช พี
แล้วแล้วแล้วอะไรอะไรอะไรลามไหมตัวแดงดวงขาว อ่าคืออย่างนี้ คุณ ทำ พี เอช ของน้ำให้สูงทำพื้นบ่อให้สูงใช้ปูนร้อนเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ใช้ปูนร้อนจะใช้โซดาไฟใช้ด่างทับทิมไม่ผิด แต่พอคุณเติมน้ำเต็มแล้วคุณใช้คลอรีนคุณผิด
เพราะ พี เอช คุณสูง
พี เอช สูง คลอรีนมันไม่ออกฤทธิ์ พอพี่ก็เห็นโหใช้คลอรีนกันบ้านระห่ำเลยใช้ไปทำไมอ่ะมันเสียมันเปลืองตังค์
ครับ
แล้วแล้วเสร็จแล้วตัวแดงก็เข้าฟาร์ม
อืม
บอกว่าปีนี้ตัวแดงแรงตัวแดงไม่แรงหรอกแต่ว่าเราอ่ะ เราโฟกัสเราเราไม่ถูก เราใช้สารเคมีโดยที่ไม่รู้คุณสมบัติของของสารเคมีของเรา
ครับ ก็คือเราต้องใช้ในเรื่องของสารเคมีให้ถูกต้องกับสภาวะที่เราเตรียมบ่อให้ถูกต้อง
ใช่
ไม่งั้น
ถ้าคุณคุณใช้ใช้ พี เอช ที่สูงคุณต้องใช้ ค่าพาหะ
ครับผม
นะค่าพาหะ
โอเคครับ
แล้วก็เตรียมด้วยระบบจุลินทรีย์
อันนี้ก็คือในส่วนของตัวหลักการเบื้องต้น
อืม
ในส่วนของทางที่ว่า เฮ้ย เราควรจะต้องมา เขาเรียกว่ามาทำความทำความเข้าใจกันใหม่ว่าการเลี้ยงกุ้งต้องวิชาการบนพื้นฐานของวิทยาศาสตร์
ต้องวิชาการ เออมันวิชาการ
ครับก็อย่างที่คุยกับพี่หมอไปก็คือพี่หมอจะให้หลักการในส่วนของตัวหลักการและแนวคิดว่าการเลี้ยงกุ้งต้องอยู่บนพื้นฐานของวิทยาศาสตร์โดยหลักการนะครับผมแล้วในส่วนของ part ต่อไปเนี่ยครับเราจะมาลงในรายละเอียดในส่วนของที่ว่า เราจะมีการหลักในการใช้จุลินทรีย์อย่างไรเดี๋ยวในส่วนนี้นะครับผมเป็นส่วนสำคัญเลยแหละที่ทำให้การเลี้ยงกุ้งของทางพี่หมอเนี่ยประสบความสำเร็จเรื่อยมาและเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพี่หมอถึงมีการปล่อยกุ้งอยู่เรื่อยๆแล้วก็มีการขยายฟาร์มและเลี้ยงกุ้งมีกำไรอย่างยั่งยืนตลอดมานะครับผมเดี๋ยวเราจะไปพบกับ part ต่อไปในส่วนของวันพรุ่งนี้เลยนะครับสวัสดีขอบคุณครับ